เราก็จะมาเรียนรู้ศึกษาร่วมกันพ่อจะแบ่งปันในเรื่องของศีลเจิมคนไข้ครับ ผลที่คริสตชนได้รับจากศีลเจิมคนไข้ ความเจ็บป่วย ในช่วงบั้นปลายของชีวิต ที่ นำไปสู่การไปพบกับพระเป็นเจ้าการจากโลกนี้ไป พระศาสนจักรก็มี ศีลมหาสนิทก่อนที่จะสิ้นใจที่เราเรียกว่าศีลเสบียง และพี่น้อง ที่มีคนเจ็บป่วยอยู่ที่บ้าน เพื่อที่จะรับศีลเจิมคนไข้จะต้องเตรียมตัวอย่างไร หรือว่ามีพี่น้องผู้ที่เจ็บป่วยใกล้จะสิ้นใจ จะต้องเตรียมจิตใจเขาอย่างไรนะครับ วันนี้เราก็จะมา ศึกษากัน เราก็จะมาแบ่งปันประสบการณ์กันในเรื่องคำสอนประการนี้นะครับ ผลของศีลเจิมคนไข้ เราดูในพิธีกรรมแล้วว่าเจิมยังไงให้พระพรยังไงนะครับ ก็อย่างที่ได้เรียนประการที่1เลย ผลของศีลเจิมก็คือให้พรพิเศษของพระจิตเจ้า เป็นพระสถานแห่งการบรรเทาใจ เป็นสันติและพลังเอาชนะความยากลำบากที่มาพร้อมกับความเจ็บป่วย หรือความอ่อนแอของวัยชรานะครับ และศีลศักดิ์สิทธิ์ประการนี้เป็นพระพรที่ปลุกให้เรามีความวางใจ อย่างที่กล่าวตอนต้นว่า ความเจ็บป่วยทำให้เรา ท้อแท้สิ้นหวัง แต่พระพรของศีลศักดิ์สิทธิ์นี้ ทำให้เราวางใจในพระเจ้า ความเจ็บป่วยเป็นโอกาสให้เราถูกผจญจากปีศาจ แต่ศีลศักดิ์สิทธิ์ประการนี้ประทานพลังให้เราต่อสู้กับการผจญของปีศาจนะครับ ประการที่2นะครับ ความสัมพันธ์กับพระทรมานของพระคริสต์เจ้า ศีลเจิม คนไข้ทำให้เขามีส่วนในการกอบกู้ของพระเยซูเจ้าช่วยมนุษย์ให้พ้นบาป ประการที่3พระสถานเกี่ยวข้องกับพระศาสนจักร เพราะฉะนั้นพระศาสนจักรประกอบพิธีนี้ในความเป็นหนึ่งเดียวกับผู้ศักดิ์สิทธิ์ เราเชื่อว่าสหพันธ์นักบุญนะครับ ความเป็นหนึ่งเดียวของผู้ศักดิ์สิทธิ์ พระศาสนจักรเราประกอบด้วยพระศาสนจักรที่ได้รับความรอดพ้นแล้ว หรือบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในสวรรค์บรรดานักบุญทูตสวรรค์ทั้งหลาย พระศาสนจักรเรายังประกอบด้วยพระศาสนจักรที่ต้องการการชำระตนในไฟชำระ และพวกเราพระศาสนจักรที่แสวงบุญอยู่ในโลกนี้ที่ ดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้เพราะฉะนั้นศีลเจิมเราเป็นหนึ่งเดียวกับสหพันธบุญนะครับแม้บางครั้งบางคราวนะครับการเจิมนี้อาจจะดูเหมือนว่ามีผู้ป่วยกับพระสงฆ์แล้วก็ผู้ที่เฝ้าเท่านั้นแต่ในความสัมพันธ์กับสหพันธบุญนะครับความเป็นหนึ่งเดียวของผู้ศักดิ์สิทธิ์พิธีกรรมนี้เป็นความเป็นหนึ่งเดียวกับพระศาสนจักรเพราะฉะนั้นนะครับ ในความทุกข์ยากลำบากที่คนเจ็บป่วยได้รับเขาก็ถวายตนแด่พระบิดาเพื่อความรอดพ้นโดยพระศาสนจักรเป็นเครื่องมือด้วยนะครับมีแนวทาง4ประการ สำหรับเจิมคนไข้นะครับมีแนวทาง4ประการประการที่1นะครับ ศีลเจิมนี้อาจจะรับได้มากกว่า1ครั้ง สมมุติว่าป่วยหนักนะครับแต่ประเด็นนี้ต้องหมายถึงป่วยหนักพอสมควรไม่ใช่ป่วยเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ใช่การ ปวดหัวตัวร้อนหรือปวดท้องเป็นโรคกระเพาะอันนี้เป็นการป่วยเล็กๆน้อยๆแต่ศีลเจิมสำหรับการป่วยหนักนะครับนะมีอาการป่วยที่มากแล้วก็มีอันตรายซึ่งอาจจะทำให้เสียชีวิตได้หรือแม้บางทีไม่เสียชีวิตแต่ว่าการเจ็บป่วยนั้นก็ อาจจะมีอันตรายนะครับอย่างเช่น การเจ็บป่วยที่อาจจะต้องเข้ารับการผ่าตัดอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเจ็บป่วยที่มีอันตรายนะครับเพราะฉะนั้น ศีลเจิมนี้นะครับเมื่อมีการเจ็บป่วยที่มีอันตรายหรือว่า มีความเจ็บป่วยที่หนักขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็ เมื่อเจิมแล้วได้มีสุขภาพดีขึ้นแล้วเนี่ย แล้วเกิดป่วยหนักขึ้นมาอีกนะครับ พอยกตัวอย่างอย่างสมมุติว่าไปตรวจมะเร็งแล้วพบว่ามีมะเร็งแล้วก็รู้สึกว่าต้องการที่จะได้รับการเจิมก็สามารถที่จะได้รับการเจิมแล้วพอไปรักษาด้วยคีโมแล้วการรักษานั้นมันดี มะเร็งร้ายนั้นหายไป นะครับแต่ว่า เกิดกลับมาอีกนะครับก็สามารถที่จะเจิมใหม่ได้อีกนั่นหมายความว่าประเด็นที่1เนี่ยนะครับเจิมแล้วเมื่อป่วยหนักสุขภาพดีแล้วแต่เมื่อโรคร้ายนี้กลับมา เราเจิมได้อีกนะครับประการที่2นะครับ ศีลนี้ยังอาจรับซ้ำได้ขณะที่ความเจ็บป่วยเดิมนี้ยังคงอยู่ ถ้าความเจ็บป่วยนี้มีอาการหนักขึ้นยกกรณีเดิมแล้วกันเป็นมะเร็ง ก็อาการก็ค่อยๆรักษาไปก็บรรเทาแต่ไม่หายนะครับ ต่างจากกรณีแรกกรณีแรกคือหายกรณีที่2บรรเทาแต่ไม่หายนะครับแล้วเกิดเจ็บขึ้นมาอีกก็สามารถเชิญ มีอาการปวดหนักเจ็บหนักก็เชิญพระสงฆ์มา เจิมได้นะครับนะเมื่อก็คือพูดง่ายๆว่าอาการป่วยหนักนี้ไม่ได้รับการเจิมแล้วแม้ไม่หายแต่มันทุเลาลงแต่เมื่อเกิดเจ็บป่วยหนักขึ้นมาอีกก็เจิมได้อีกนะครับ และแน่นอนในการผ่าตัดนะครับในการผ่าตัดแน่นอนมีการวางยาสลบและในการวางยาสลบนั้น ก็หลายๆครั้งมันก็อาจจะมีอันตรายเราไม่ทราบนะครับแน่นอนคุณหมอทำดีที่สุดนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่นะครับก็มากทีเดียวแหละครับก็ฟื้นขึ้นมาแต่ก็เป็นไปได้ที่บางครั้งผ่าตัดแล้วพระอาจจะรับไปเลยก็ได้เพราะฉะนั้นเมื่อก่อนมีการผ่าตัดใหญ่นะครับอันนี้เราก็แบ่งปันกับพี่น้องเวลาที่เราดูแลคนเจ็บป่วยว่าควรให้เขารับศีลเจิมก่อนที่จะผ่าตัดใหญ่หรือก่อนที่เราจะผ่าตัดใหญ่ก็ควรที่จะรับศีลเจิมคนไข้ก่อนนะครับนอกจากนั้นแล้วคนชราที่อายุมากๆนะครับสุขภาพอ่อนแอก็สามารถที่จะรับศีลเจิมขอรับศีลเจิมได้นะครับนะเพราะฉะนั้นคนชราที่รู้สึกว่าสุขภาพตอนนี้ไม่ดีเลยนะครับร่างกาย แย่นะครับอยากจะได้รับพระพรพลังจากพระเป็นเจ้าก็สามารถที่จะขอรับศีลเจิมได้และในหลายๆวัดก็มีการอภิบาลที่ ปีละครั้งนะครับในการชุมนุมผู้อาวุโสหรือตามที่คุณพ่อเจ้าวัดกำหนดความถี่ห่างเนี่ยก็ กำหนดให้มีการโปรดศีลเจิมในวัดในการชุมนุมผู้อาวุโส ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับที่จะทำได้เพราะฉะนั้น นะครับ ก็เป็นสิ่งที่นำมาแบ่งปันเพราะว่าในกรณีที่เราป่วย เราจะได้เข้าใจว่าเราจะขอรับศีลเจิมได้ ในช่วงเวลาไหนในความเจ็บป่วยแบบใด แต่ไม่ต้องรอจนถึงใกล้จะตายแล้วจึงค่อยเชิญพระสงฆ์แต่ป่วยหนักอย่างประเด็นที่ยกมา4ประเด็นเนี่ยก็สามารถที่จะรับศีลเจิมได้นะครับศาสนบริกรผู้โปรดศีลเจิมนะครับก็คือพระสังฆราชกับพระสงฆ์เท่านั้นนะ ศีลเจิมคนไข้ก็เช่นเดียวกับศีลศักดิ์สิทธิ์อื่นๆนะครับเป็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ของพระศาสนจักรนะครับและแน่นอนนะครับเราก็พูดถึงถ้าในกรณีใกล้จะตายจริงๆนะครับมี3ศีลนะครับศีลอภัยบาป ศีลเจิมและศีลเสบียงนะครับเครื่องหมายของศีลเจิมคนไข้นะครับพระสงฆ์เจิมด้วยน้ำมันเจิมคนไข้นะครับที่เป็นรูปกางเขนที่หน้าผากแล้วก็ฝ่ามือของ คนไข้นะครับ ในขณะที่เจิมนั้นพระสงฆ์กล่าวนะครับด้วยถ้อยคำว่าอาศัยการเจิมอันศักดิ์สิทธิ์นี้อาศัยพระเมตตาอันล้นพ้นของพระองค์ขอพระเจ้าช่วยท่านด้วยพระสถานของพระจิต ผู้ป่วยก็จะตอบว่าอาเมนรวมทั้งพวกเราที่อยู่ดูแลผู้ป่วยด้วยก็จะตอบว่าอาเมนนะครับขอพระองค์ทรงช่วยท่านให้พ้นบาปอีกทั้งทรงพระกรุณาบรรเทาทุกข์และช่วยให้รอดเราก็จะตอบว่าอาเมนเพราะฉะนั้นเราเห็นเลยนะครับ ประโยคของการเจิมเนี่ยบอกกับเราชัดเจนว่าการเจิมเนี่ย ประทานพระสถานของพระจิตเจ้าใน คำกล่าวช่วงที่1คำกล่าวช่วงที่2บอกว่าการเจิมช่วยเราให้พ้นบาป บรรเทาทุกข์ฝ่ายกายและช่วยให้เรารอดพ้นฝ่ายจิตวิญญาณเพราะฉะนั้นบางครั้งบางคราวไปเจิมเนี่ย ผู้ป่วย ไม่สามารถสารภาพบาปได้แล้ว ไม่สามารถรับศีลมหาสนิทได้แล้ว ก็เจิมอย่างเดียวแต่ก็เตือนใจนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นว่าผู้ป่วยมีอันตรายใกล้จะตายเราที่เป็นญาติพี่น้องต้องเตือนใจให้เขาคิดถึง พระเยซูเจ้า ต้องเตือนใจให้เขาเป็นทุกข์ถึงบาปนะครับและโดยอาศัยการเป็นทุกข์ถึงบาปถ้าเขาแก้บาปไม่ได้แล้วโดยอาศัยการเตือนใจให้เป็นทุกข์ถึงบาปและโดยอาศัยพระพรของศีลเจิม บาปของเขาได้รับการอภัย นะครับแต่ว่าถ้าเขายังแก้บาปได้แน่นอนศีลศักดิ์สิทธิ์โดยตรงที่อภัยบาปคือศีลอภัยบาปเขาก็จะได้รับศีลอภัยบาปก่อนที่จะเจิมและก็ รับศีลเสบียงถ้า เขาใกล้จะตายแต่ถ้าเขาไม่ใกล้จะตายก็ อาจจะเป็นแค่การเจิมหรือว่าถ้าเขาขอรับศีลมหาสนิทก็เราก็จะให้เขานะครับ ในกรณีใกล้จะตายนะครับเมื่อปวดศีลอภัยบาปเสร็จแล้ว พระสงฆ์ก็จะ เริ่มพิธีศีลเจิมและศีลเสบียงนะครับและ ในตอนเริ่มต้นพิธีนั้น หลังจากสวดบทสารภาพบาปเสร็จแล้วพระสงฆ์ก็จะโปรดพระคุณการุณครบบริบูรณ์ให้แก่ผู้ที่จะ สิ้นใจนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อพระสงฆ์โปรดพระคุณการุณครบบริบูรณ์ให้แก่ผู้กำลังจะสิ้นใจนั้น นะครับโดยปกติพระศาสนจักรจะมีเงื่อนไขการรับพระคุณก็คือ การรับศีลอภัยบาปแน่นอนถ้าเขารับศีลอภัยบาปได้เขาก็รับศีลอภัยบาปแล้วก็รับศีลมหาสนิทนะครับและในพิธี นั้นก็จะมีศีลเสบียงซึ่งเป็นศีลมหาสนิทแต่ถ้าเขารับศีลมหาสนิทไม่ได้แล้วนะครับไม่รู้ตัวแล้วรับศีลอภัยบาปก็ไม่ได้พระศาสนจักรก็ทำสิ่งเหล่านี้แทนเขานะครับและเงื่อนไขอีกอันหนึ่งก็คือสวดตามพระประสงค์ของพระสันตะปาปาถ้าเขาสวดไม่ได้แล้วพระศาสนจักรก็ทำแทนเขาแต่ถ้าเขายัง รับศีลอภัยบาปได้รับศีลมหาสนิทศีลเสบียงได้และสวดตามพระประสงค์พระสันตะปาปาได้เขาก็จะสวดนะครับนะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าพระศาสนจักรให้ความสำคัญกับช่วงเวลาใกล้จะตายจึงโปรดพระคุณการุณครบบริบูรณ์ในโอกาสนี้แต่บางครั้งบางคราว มันก็เป็นความเป็นจริงเหมือนกันนะครับที่เราพยายามเชิญพระสงฆ์แล้วแต่ว่าบางทีเราก็ติดต่อไม่ได้หรือว่าบางทีพระสงฆ์ก็อาจจะ เนื่องจากระยะทางไกลก็อาจจะยังมาไม่ถึงแล้วเรารู้สึกว่าเขากำลังใกล้จะตาย งั้นบทบาทของคนที่ดูแล คนป่วยสำคัญมากนะครับต้องเตือนใจ ให้เขาคิดถึง พระนะครับต้องเตือนใจให้เขาคิดถึงพระนะครับนะแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือนะครับเราโปรดพระคุณการุณครบบริบูรณ์ไม่ได้แต่เราขอพระคุณการุณครบบริบูรณ์ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับผู้ใกล้จะสิ้นใจไม่สามารถจะรับศีลเจิมคนไข้และศีลเสบียงได้พระศาสนจักรยังอธิษฐานภาวนาสำหรับเขา มอบเขาไว้ในความเมตตากรุณา ของพระเจ้าอาศัยความสัมพันธ์ของบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์และประทานพระคุณการุณครบบริบูรณ์แก่เขาโดยเราเป็นผู้ขอพระคุณการุณครบบริบูรณ์ให้กับเขานะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเตือนใจให้เขาเป็นทุกข์ถึงบาปเพราะเงื่อนไขประการแรกก็คือ จิตใจเขาต้องละทิ้งบาปทุกประการ นะครับเขา พระสงฆ์ไม่มาแก้บาปไม่ได้เตือนให้เขาคิดถึงบาปเขายังสวดได้ขอให้เขาสวดบทไหนก็ได้ที่เขาสวดได้ตอนที่เขามีชีวิตอยู่ เพราะฉะนั้นบทบาทของการเตรียมนะครับหรือแม้แต่พระสงฆ์กำลังจะมาเนี่ยเราก็เตรียมได้นะครับนะเตือนใจเป็นทุกข์ถึงบาปนะครับสวดบทภาวนาที่เคยสวด และในกรณีนี้นะครับเมื่อ ไม่มีพระสงฆ์พระสงฆ์อาจจะมาไม่ทันเนี่ยนะครับพระศาสนจักรก็ ทำแทนนะครับพระศาสนจักรก็เหมือนกับเราเป็นลูกกำลังจะตายผู้ป่วยเป็นลูกกำลังจะตายใกล้จะตายเพราะฉะนั้นรู้ว่าคนป่วยอาจจะไม่มีสภาพที่จะทำสิ่งนั้นได้แล้วเพราะฉะนั้นพระศาสนจักรทำแทนเงื่อนไข3ประการที่พ่อกล่าวเบื้องต้นเมื่อสักครู่ก็คือพระศาสนจักร ชดเชยการอภัยบาปให้เราชดเชยการรับศีลมหาสนิทให้เราชดเชยการสวดตามพระประสงค์ของพระสันตะปาปาให้กับผู้ป่วยที่ใกล้จะตายนั้นและพระศาสนจักรก็แนะนำนะครับให้ใช้ไม้กางเขน ที่มีรูปพระเยซูเจ้าตรึงกางเขนหรือไม่มีก็ได้นะครับอยู่ในมือของ ผู้ป่วยหรือว่าอยู่นะครับในที่ที่ผู้ป่วยจะมองเห็นเพื่ออะไรเพื่อรำพึงว่าความตายของเขาเป็นการมีส่วนร่วม กับพระเยซูเจ้าบนไม้กางเขน นะครับสิ่งที่จะทดแทนไม้กางเขนก็คือกางเขนที่อยู่บนสายประคำก็ได้เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นธรรมเนียมบางครั้งบางคราวเนี่ยนะครับคริสตชนก็จะเอาสายประคำเนี่ยใส่มือคนป่วยเพื่อที่จะเตรียมเขาให้คิดถึงพระเตือนใจให้คิดถึงพระนะครับ เมื่อคนป่วยจากโลกนี้ไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีการสวดส่งวิญญาณนะครับถ้าคุณพ่อไปด้วยเนี่ยคุณพ่อก็จะสวดส่งวิญญาณแต่ถ้าคุณพ่อไม่ได้ไปด้วยและเกิดคนป่วยสิ้นใจ นะครับเราก็สวดบทซื่อๆของเราเยซูมาริยายอแซฟก็เป็นบทที่เตรียม อย่างดีนะครับนะก็คือแม้เขาจากโลกนี้ไปแล้วเราก็ยังสวดได้นะครับสรุปสุดท้ายนะครับของศีลเจิมคนป่วยนะครับ นะก็มาจาก คำสอนของพระเยซูเจ้าคำสั่ง บรรดาอัครสาวกก่อนที่พระองค์จะเสด็จขึ้นสวรรค์แล้วก็คำสอนจากจดหมายของนักบุญยากอบก็ทำให้เราเห็นรูปธรรมชัดเจนและประการหนึ่งที่สำคัญและสุดท้ายที่พ่ออยากจะบอกก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเราจะโปรดให้ผู้ที่มีชีวิต นะครับเราไม่โปรดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คนที่ตายไปแล้วเพราะฉะนั้นนะครับ บางครั้งบางคราวพี่น้องจะเห็น นะครับถ้าญาติพี่น้องนั้น เสียชีวิตไปแล้วนะครับทางการแพทย์ประกาศบอกว่าเสียชีวิตไปแล้ว นะครับคุณพ่อจะไม่โปรดศีลเจิมพี่น้องอย่าโมโหคุณพ่อเพราะว่าศีลเจิมสำหรับผู้มีชีวิตเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือถ้าก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเรา เตรียมเขาอย่างดีอันนั้นถือว่าดีที่สุดสำหรับเขาสำหรับความรอดพ้นของเขา แต่อย่างไรก็ดีนะครับสิ่งหนึ่งที่เตือนใจเราในกรณีที่เรามีผู้ป่วยอยู่ในบ้านเราจะเข้าใจเขาจากคำสอนตรงนี้ว่า บางครั้งบางคราว ดูเหมือนเขาอาจจะเปลี่ยนไปจากคนที่ใจเย็น อาจจะใจร้อนจากคนที่เข้มแข็งอาจจะขี้น้อยใจอาจจะเป็นคนที่ทำอะไรได้ด้วยตัวเองอาจจะต้องการความช่วยเหลือจากเรามากเป็นพิเศษอาจจะอารมณ์เสียมากขอให้เราเข้าใจเขาอย่าโกรธเขาคนที่ดูแลคนป่วย เขามีสภาพร่างกายที่ไม่ดีมันส่งผลต่อจิตใจเขาอาจจะ ทำเพราะความเจ็บป่วยมันไม่ได้เป็นตัวตนของเขาจริงๆเพราะฉะนั้นคนเจ็บป่วยเข้าใจ ให้กำลังใจ ดูแลเขาอย่างดี